ตอนที่สามณเมืองวอเตอร์เซเว่นเอ้ย แม่งโคตรเหมือนชิบหายเลย แล้วก็จะได้เจอกับพ่อค้าทาสคนนี้ที่กำลังนำเสนอทาสให้กับไอเด็กชายกับสการ์เล็ตคือมันนั้นก็ไม่เห็นด้วย ถ้าหากผู้สูงศักดิ์แบบนี้ครอบครองทาสเนี่ยมันจะทำให้ศักดิ์ศรีลดลง แต่เธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่มีทางเลือกแล้ว แล้วก็ยังถามเรื่องความสัมพันธ์ของนายหน้ากับไอ้เจ้าพ่อค้าทาสคนนี้ว่ามีความสัมพันธ์กันแบบไหน มันก็บอกว่าไม่มีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งหรอกแค่เป็นคู่เกย์ ไอ้เหี้ยเหี้ยเขากำลังซีเรียส มันก็บอกว่ามันทำสัญญาเพื่อให้เขานั้นนำทาสที่มีค่ามีราคาสูงมาให้ทาสเนี่ยก็จะเอาไปซ่อนในสลัมแล้วก็ให้ไอ้เจ้านายหน้าเอาออกมา ยกตัวอย่างไอ้พวกเอลฟ์คนแคะมนุษย์มีปีกแล้วก็ผู้กล้าสายฮิว ไอ้ไอ้เหี้ยนี่โดนแม่งกูบอกเลยใจเกเรยกแก๊งเลย ไม่ใช่แค่นั้นทั้งเผ่ามนุษย์สัตว์ที่เหมือนกับไอ้เจ้าหนุ่มเด็กน้อยคนนี้ด้วยก็มีค่าสูงเหมือนกัน ซึ่งมันเนี่ยแค่ดูแวบเดียวมันก็รู้แล้วว่าเป็นเผ่าไหน คือมันนั้นถูกใจเป็นอย่างมาก มันนึกว่าสการ์เล็ตนั้นได้ทาสมาด้วย เป็นคนที่ชอบพวกทาสอยู่แล้ว แล้วมันก็ถามเลยแล้วอยากได้ทาสแบบไหนเหรอ เดี๋ยวผมจะจัดให้ เธอก็บอกเลยเธออยากได้ทาสที่มีคุณภาพสูง อยู่ในงานประมูล ฉันอยากไปที่นั่น แต่ว่าถ้าอยากเข้าไปในงานประมูลเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขคือต้องซื้อทาสหกคน หรือว่ามีทาสอย่างน้อยหกคนแบบนั้น แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกครึ่งปีในการตรวจสอบ แต่ถ้าหากจะได้เร็วๆเนี่ยมันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน นั่นก็คือยกทาสเจ้าผู้ชายคนนั้นให้กับพ่อค้าทาส หลังจากนั้นมันก็จะพาเธอเข้าไปในฐานะลูกสาวของญาติ สการ์เล็ตก็ถามเลยอ๋อแค่นั้นเองเหรอ ถ้างั้นขอรบกวนด้วยนะ พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองก็ออกมาเลย ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนที่พวกเขาวางไว้ แต่สิ่งที่มันสงสัยก็คือทำไมถึงสามารถแก้ไขปัญหาโดยไม่ใช้กำปั้นได้ล่ะโอ้โอ้อยากถูกต่อยงั้นเหรอ ซึ่งมันก็แค่ล้อเล่นเฉยๆในระหว่างนั้นพวกเขาก็วิเคราะห์กัน ดูเหมือนว่ามันจะนำไอเด็กผู้ชายคนนี้ไปประมูลด้วยเหมือนกัน แต่คงไม่ทำอะไรรุนแรงหรอก แต่ก็จะโดนสลักตาทาสอีกครั้ง ในระหว่างนั้นเนี่ยไอเด็กผู้ชายมันก็เริ่มง่วง พอง่วงแล้วมันก็กลับมาเป็นไอเจ้าหมาน้อย เหมือนเดิม ในเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องมาหาไอ้เจ้าจูเลียสซึ่งมันก็ไม่อยากเชื่อว่าเธอนั้นจะสามารถเจรจาได้ ที่จริงมันก็อยากไปอยู่หรอก แต่ว่าจะให้เจ้าชายไปซื้อทาสเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ซึ่งไอ้เจ้าหมาน้อยเนี่ยมันก็หลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสการ์เล็ตก็กล่าวว่าจะออกไปข้างนอก มันก็บอกว่าอ๋อพอดีฉันก็บังเอิญอยากออกไปข้างนอกพอดี ตัดมายังข้างนอกเนี่ยก็คือมันเดินตามสการ์เล็ตมาแบบติดๆไอ้เหี้ยมันเงียน <laughs> มึงดูหน้าสิไอ้คนโรคจิตไอ้เจ้าสายโรคจิต ในระหว่างทางพ่อค้าก็เรียกให้ซื้อแอปเปิลช่วยเขาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรไอ้เจ้าองค์ชายมันซื้อให้ เพราะว่าพ่อค้าเรียกแม่สาวคนนี้ว่าแม่สาวสุดสวย พอมาถึงร้านสร้อยเนี่ยมันก็เรียกว่าแม่สาวสุดสวยไอ้เหี้ยเจ้าชายเนี่ยมันก็ซื้ออีกแล้ว ระหว่างทางหมอดูก็ทักเลยว่ามีวิญญาณอาฆาตนั้นอยู่ข้างหลังแม่สาวสการ์เล็ตมันก็บอกเลยเออวิญญาณอาฆาตก็คือผมนี่แหละครับ ไอ้เหี้ยเจ้าทรายกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแล้วในระหว่างทางเนี่ยสการ์เล็ตก็ถามเลยทำไมถึงมีธุระทุกที่เลยล่ะทุกที่ที่ฉันไปไปธุระซะสิแล้วมันนั้นก็บอกว่านั่นมันเป็นเรื่องโกหกเธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วเธอเองก็มีมุมที่น่ารักอยู่บ้างเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเธอโซกำแพงเลย <laughs> กูอยากต่อยหน้าไอ้เจ้าองค์ทรายนี่สมัดเลยอยากจะขยี้หน้ามันขยี้หน้ามันให้แหลกแล้วก็เอาส้นตีนเหยียบขี้หมาแล้วก็เหยียบหน้ามันด้วย ในระหว่างนั้นไอ้เจ้าองค์ชายมันก็เอาอะไรก็ไม่รู้แหละยัดใส่ปากเธอพอเธอได้กินแล้วเนี่ยก็โอ้ กินของแอปเปิลแล้วก็น้ำผึ้งเธอเนี่ยก็ก็กินนั่นแหละมันอร่อยแล้วก็ได้รับคำขอโทษจากไอ้เจ้าองค์ชายด้วยแถมมันนั้นยังซื้อของขวัญให้เธออีกเอาไปซะสิของขวัญของเธอแล้วทั้งสองก็มานั่งพักอยู่ที่สวนสาธารณะซึ่งมันเนี่ยก็คุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างมากเพราะว่าโดดเรียนมาวิ่งเล่นแถวนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่คึกคักเป็นย่านการค้าเป้าหมายของมันก็คืออยากพาเธอนั้นมาเดินเล่นแล้วก็กินอาหารที่มันชอบคือมันนั้นพาเธอมาแบบอ้อมๆแต่เธอนั้นก็บอกไปว่าถ้าพามาตรงๆแบบนี้เนี่ยฉันก็จะมาด้วยอยู่แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นแล้วมันก็บอกสิ่งที่มันเกลียดมันเกลียดสิ่งที่น่าเบื่อแล้วก็สิ่งที่บิดเบี้ยวตัดไปยังตอนเด็ก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันมันขึ้นมาเองตอนเด็กเนี่ยมันก็สังเกตไอ้เจ้าพวกขุนนางที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแต่ว่ามันก็สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนไอ้เจ้าไข่นั้นกลั่นแกล้งแล้วก็เอารัดเอาเปรียบเธอมันก็พยายามบอกให้เธอนั้นรีบไปฟ้องพ่อซะสิถ้าเธอกลัวไอ้เจ้าไข่มันรังแกเนี่ยแต่เธอก็บอกว่าฉันเนี่ยนะจะกลัวไอ้เจ้าไข่พูดได้ตลกมากเลยละตัดมายังปัจจุบันซึ่งมันนั้นก็สนใจในตัวสการ์เล็ตตั้งแต่ตอนเด็กแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าสนใจที่สุดสการ์เล็ตเธอนั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วมันก็เข้าไปอ้าว กลัวแล้วไอ้เหี้ยนี่มันต้องเงียน แถมมันยังพูดอีกว่าสการ์เล็ตฉันรู้ดีว่าความรู้สึกของฉันมันแตกต่างจากความรักใคร่ทั่วไปแต่ว่าฉันขอให้ได้พูดเรื่องนี้หน่อยเถอะสการ์เล็ตฉันอยากแป๊บ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยคือมันนั้นรักแล้วก็เอ็นดูยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้หลังจากนั้นภาพก็ตัดมายังห้องพักของสการ์เล็ตซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกหวั่นไหวไม่น้อยแล้วก็กังวลว่าไอ้เจ้าสายมันจะล้อเล่นหรือเปล่าและแล้วก็มาถึงเวลาสการ์เล็ตเนี่ยก็อยู่ที่ห้องของพ่อค้าทาสไอ้เจ้าพ่อค้าเนี่ยมันก็บอกว่าจะขอยืนยันสักหน่อยจะได้ไหมว่าเป็นเผ่ามนุษย์สัตว์จริงๆหรือเปล่ามันก็กลัวว่าสการ์เล็ตนั้นจะปลอมทาสมาให้มันมันก็มีคนเยอะแยะที่ปลอมทาสมาขายในราคาสูงในเมื่อเป็นแบบนั้นมันก็แปลงร่างเป็นสัตว์ทันทีมันเนี่ยก็ถูกใจเป็นอย่างมากโอ้สุดยอดสุดยอดเลยช่างวิเศษซะเหลือเกินคือมันเนี่ยก็แปลงร่างเป็นร่างหมา หมาจริงๆนี่แหละให้มันดูในระหว่างนั้นก็มีใครบางคนเดินเข้ามามันก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็บอกว่านายท่านถ้าที่จะซื้อวันนี้คือนางเด็กผู้หญิงคนนี้เหรอไอ้เจ้าพ่อค้ามันก็บอกว่าไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะโดโนแวนเด็กผู้หญิงคนนี้คือลูกค้าต่างหากดูเหมือนว่าสการ์เล็ตจะมองออกว่ามันคือลูกครึ่งของสัตว์กับอสูรดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเด็กน้อยหมาเนี่ยมันก็จะกลัวเลยนะกลัวแล้วก็เครียดแค้นด้วยมันก็ใส่ปลอกคอทันทีเลยเฮ้ยมานี่เว้ยในเมื่อมันไม่มามันก็กล่าวว่าจะใส่แส้หนามในการฟาดเพื่อบังคับแต่สการ์เล็ตเนี่ยก็จับแส้หนามทันทีเฮ้ยดูเหมือนว่าที่นี่จะมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้รับการฝึกสอนอยู่ด้วยสินะให้ฉันสอนให้ไหมล่ะท่านพ่อค้าสัตว์เลี้ยงที่โง่เง่ามีสติปัญญาอ่อนด้อยฉันคนนี้จะสั่งสอนให้ก็แล้วกันไอ้เจ้าสัตว์อสูรเนี่ยมันก็โมโหอยากถูกสิกไปที่สิ้นหรือไงอีดังสารเลวนี่ไอ้เจ้าพ่อค้ามันก็บอกเฮ้ยอย่าไปรบกวนเขาเลยผู้ชายคนนั้นเขาเป็นอดีตนักผจญภัยระดับ เอ เลยนะเป็นสัตว์ประหลาดแม้แต่หัวหน้าอัศวินของประเทศเราก็ยังเอาไม่อยู่สการ์เล็ตก็บอกเลยอ๋อแล้วมันยังไงล่ะถึงจะเป็นอัศวินก็ซัดได้เหมือนกันหมดนี่นะมันเนี่ยก็ไม่สนแล้วสายไปแล้วนายท่านเดี๋ยวฉันจะฆ่าลูกค้าคนนี้ทิ้งเลยอีดังเด็กผู้หญิงคนนี้มันจองหองเกินไปแล้วฉันโมโหจนเลือดขึ้นหน้าแล้วแล้วดูมือมันสิมันก็กะว่าจะใส่แส้หนามตัวนั้นฟาดแต่พอมันดึงเลยนะไอ้ไอ้เหี้ยดึงไม่ไป <laughs> ดึงดึงไม่ไปดึงไม่ขยับเลยอยู่ในท่านั่นแหละมันก็บอกกับพ่อค้าไปเลยผมดึงเต็มแรงแล้วนะทุ่มสุดแรงแล้วไม่ขยับเลยสการ์เล็ตก็พยายามถามว่าไอ้เจ้าทาสตัวนี้เนี่ยจะเอาไปประมูลด้วยหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าไอ้เจ้าแอนวาเฮียอะไรนี่แหละมันเป็นบริการส่วนตัวของพ่อค้าได้รับตำแหน่งเป็นผู้ฝึกสอนทาสสการ์เล็ตเนี่ยก็ยิ้มเลยอ้าวถ้างั้นถ้าไม่ใช่ทาสเนี่ยก็สามารถสั่งสอนได้สินะหลังจากนั้นตัวของมันก็เริ่มลอยอ๋อ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนหมัด <laughs> โดนหมัดเข้าเต็มท้องจังๆเลยโอ้โอ้ พ่อค้าท่าถึงกับเบือ ปิวไปแล้วทะลุกำแพงไปเลยเอาละเสร็จสิ้นแล้วการฝึกสอนทีนี้ก็ถึงตาพ่อค้าแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงตาพ่อค้าสการ์เล็ตเนี่ยก็เดินเข้าไปปลดปลอกคอให้เลยโอ้คงจะเจ็บมากเลยสินะขอโทษด้วยนะแล้วก็ทำการฮิวให้กับไอ้เจ้าหมาน้อยตัวนี้คือบาดแผลมันตรงคอโดนไอ้เจ้าปลอกคอหนามเสียบเข้าช่วยอดทนหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะมารับเองอดทนอีกสักนิดสการ์เล็ตก็พยายามว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้แต่มันเนี่ยก็ไม่เอาไม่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 เอาครับไม่เอาครับไม่เอา ผมต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่ฝึกสอนโดโนแวนให้ผมไอ้เหี้ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย <laughs> ปกติเนี่ยมันก็จะเคร่งขรึมเหมือนกับผู้มีอำนาจแต่ตอนนี้แม่งแทบจะกราบตีนเธอ สาบานเลยว่าจะรักษาทาสของคุณให้อย่างดี ตัดมายังข้างนอกสการ์เล็ตก็เดินมาคนเดียวแล้ว ทีนี้เนี่ยในระหว่างนั้นไอ้เจ้าพี่ชายสการ์เล็ตก็เดินลงมาเลยโอ้เจอตัวแล้วสการ์เล็ตเราต้องกลับไปคุยกันที่วังแล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นฝีมือไอ้เจ้าชายจูเลียสคนนี้นี่แหละ พอมาถึงวังแล้วเนี่ยมันก็เทศนาใหญ่เลยทำเรื่องบ้าอะไรเนี่ยสองคนนี้เนี่ยคือมันนั้นไม่อยากให้ทั้งสองไปเกี่ยวข้องวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นผลเสียต่อประเทศสการ์เล็ตเนี่ยก็โยนความผิดให้ไอ้เจ้าจูเลียสจูเลียสสำนึกผิดซะด้วย ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าเลโอมันก็ได้สายาของแม่สาวน้องของมันมาอีกแล้ว แม่งสามสายาเลยทีนี้เนี่ยเจ้าหญิงหมัดพิฆาตเจ้าหญิงหมาบ้าเจ้าหญิงเลือดสาดไอ้ยาเธออายุแค่สิบเจ็ดแต่ว่ามันก็พยายามช่วยมันไปเอาข้อมูลมาแล้วเรื่องงานประมูลการประมูลเนี่ยคือวันมะรืนสการ์เล็ตเนี่ยก็จ้องจ้องจ้องแรงเลยจ้องหน้าไอ้เจ้าจูเลียสมีอะไรจ้องตาฉันทำไมถึงจ้องขนาดนั้นล่ะมีอะไรหรือเปล่าอยากได้อีกงั้นเหรอแต่วันนี้ฉันไม่ได้เอาพายแอปเปิลมาหรอกนะหลังจากนั้นไอ้เจ้าเลโอเนี่ยมันก็บอกให้สการ์เล็ตกลับบ้านไปซะสการ์เล็ตเนี่ยก็ไม่ยอมเลยจะกลับได้ยังไงเพราะว่ามีเรื่องราวมากมายที่ต้องจัดการแล้วก็ไปทำพอถอนหมั้นมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรบังคับเธอแล้วเธอเป็นอิสระจะทำอะไรก็ได้จะตกเบ็ดก็ได้ฮะ <laughs> ฮะตกเบ็ดอะไรนะเออไม่ใช่เธอแค่อยากอาละวาดเท่านั้นแล้วก็อยากพบปะกับผู้คนแล้วก็อยากช่วยเหลือไอ้เจ้าพวกทาสด้วยมันมีเรื่องเหี้ยเยอะแยะมากมายคือเธอหงุดหงิดทั้งไอ้เจ้าพวกขุนนางชั่วด้วยและเธอนั้นก็เครียดแค้นมาตั้งแต่เด็กที่ทำไมพวกคนที่ทำดีนั้นถึงถูกเอารัดเอาเปรียบส่วนไอ้เจ้าพวกชั่วเนี่ยกลับได้ดิบได้ดีไอ้เจ้าพวกที่เจ้าเล่ห์และเหยียบย่ำคนอื่นอย่างเช่นไอ้เจ้าพวกขุนนางไอ้เจ้ากอดวินเนี่ยคือตัวเก่งเลยตัวเป้งใหญ่เป็นมหาเสนาธิบดีปกติแล้วเธอจะถูกเลี้ยงดูมาอย่างดิบดีแต่ตอนนี้เธออยากจะซัดหน้าคนแล้วก็ซัดไอ้เจ้าพวกขุนนางที่หน้าตาอ้วนๆหัวละล้านดำๆปากเหม็นๆขี้เยี่ยนด้วย <laughs> เธออยากซัดหน้าไอ้เจ้าพวกนั้นปะโถเอ้ยทำไมถึงได้ข้อสรุปแบบนี้วันนี้ นี่มันน้องสาวสุดสวยของซันนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตระกูลของมันนั้นก็จะล่มจมล่มสลายอย่างแน่นอนแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่เจ้าพวกขุนนางแล้วก็ได้ยินมาว่าไอ้เจ้ากอดวินเนี่ยผู้นำพวกขุนนางเนี่ยมันมีการเกี่ยวข้องกับแวนคิสไม่รู้หรอกว่าใครจักรวรรดิแวนคิสโอ้ดูเหมือนจะเป็นประเทศที่มีการทหารสูงสุดแล้วก็ถูกปกครองโดยอัศวินมังกรแต่ก่อนเนี่ยก็เคยทำสงครามกันแต่ตอนนี้มันสงบศึกลงแล้วคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือกองอัศวินมังกรฟาซัสนี่คือหน้าตาไอ้เจ้ากอดวินเป็นเพราะยายนี่สินะที่ทำให้งานเต้นรำของเจ้าชายลำดับสองเละเทะและพังไม่เป็นท่าใหญ่สกาเลตมันก็แต่งตั้งให้ไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ไปจัดการสกาเลตซะมันเนี่ยก็โกรธเป็นแค่ขุนนางธรรมดาแท้ๆทำตัวโอหังในระหว่างนั้นก็มีคนเอาปืนมาจ่อหัวไอ้เจ้ากอดวินนี่คือของขวัญจากท่านพันเมียค่ะหลังจากนั้นมันก็หยิบอุปกรณ์เวทมนต์ออกมาซึ่งมันก็เป็นสร้อยคอที่ได้รับจากท่านพันเมียซึ่งมันก็ภาพมากไอ้เหี้ยปืนเธอยิงเลย เธอเอาปืนยิงขู่เลย ดูหน้าตามสิโอ้ ไอ้เหี้ยมันยิงจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นแม่สาวคนนี้ที่โดนหมัดอัดเข้าหน้าในตอนนั้น เธอเนี่ยก็กล่าวว่าจะเอาปืนนั้นไปยิงกระบาลแม่สาวสการ์เล็ตให้จบชีวิตลงไปซะ แล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่สามโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมจะไม่ทำจบเรื่องแล้วนะ ผมจะทำเป็นตอน ลงแบบนี้แหละทุกวันเราจะได้เจอกันทุกวันยังไงล่ะ ถ้าหากลงจบเรื่องเนี่ยผมอาจจะหยุดลงคลิปไปสักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมไอ้เจ้าพวกใจเกเร ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เกย์หรอกนะ มันมีคนไปคอมเมนต์ว่ากูเป็นเกย์กูไม่ใช่เกย์เว้ย มันแค่เป็นมุก เป็นมุกเฉยๆ